แบรนด์ลูกของเซียวไม่ใช่ของเซียวมี่เป็นแบรนด์ลูกของ vivo หรือแบรนด์แบรนด์ของ vivo นี่แหละครับ แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าเหมือนบริษัทเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็น Vivo iQOO นะครับ iQOO สิบเอ็ด ตัวนี้จะเป็นกล้องหลัง ห้าสิบ เมกนะครับ กล้องหลังตัว main หลักเป็น ห้าสิบ เมกครับ ส่วนกล้องพวก macro กับกล้อง tele อันนั้นจะอยู่แค่ แปด เมกกับ สิบสอง เมก ซึ่งแม่งไม่ได้เยอะอะไรเลย โดยตัวนี้ก็จะมีลวดลายที่เป็นเป็นเหมือนของเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เป็นสีสันที่ออกจะดูดูดีดูดีนี่ ดูแดงดำน้ำเงินครับ ฝาหลังก็ขาวครับ ซื้อมาโดยอุปกรณ์ที่มันที่มันได้มาจากในกล่องครับ ผมแกะกล่องออกมาแล้ว ก็จะมีตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องก็จะแถมเคสให้ด้วย นี่เป็นเคสใสเคสยาง เคสใสเคสยางตัวนี้นะ นี่เห็นปะ เคสยางกระจอกงอกง่อย แต่ก็ก็ดีมากเลยครับ เพราะว่ามันเอาไว้เอาไว้กันรอยได้ครับ มันกันรอยอย่างเดียวแหละ มันไม่ได้กันกระแทกนะ นี่ครับ ส่วนปุ่มสแกนลายนิ้วมือจะอยู่ตรงข้างหน้าครับ นี่ข้างหน้าสแกนลายนิ้วมืออยู่ข้างหน้า แต่ตอนนี้สแกนไม่ได้ครับ เพราะว่าผมผมตั้งสแกนไว้มือขวา แต่มือขวาผม เอามาไอ้นี่อยู่ เอามาอัดคลิปอยู่ ถือโทรศัพท์อัดคลิปอยู่ นี่ครับ ความลื่นไหลก็ลื่นไหลแน่นอนครับ กล้องก็สวยงามครับ นี่ข้างหลังกล้องมันก็ออกจะดูดีประมาณนี้เนาะ นี่ข้างหลังมีเขียน วี สอง ด้วย ไม่แน่ใจว่า วี สอง คืออะไร ก็ประกอบด้วยเลนส์หลัก เลนส์ tele แล้วก็เลนส์ macro ส่วนตรงนี้ก็คงจะเป็นเซ็นเซอร์อะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่ได้ศึกษารายละเอียดมา แล้วก็มีแฟลช นี่ โดยในกล่องโดยตัวกล่องมันก็แกะออกมาภายในกล่องก็จะมีของแถมที่จะเป็นนี่ครับ หัวชาร์จ หัวชาร์จก็จะบ้าพลังไปไม่รู้ทำไมเนี่ยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แม่งชาร์จเร็วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แล้วมันก็หนักไง มันใหญ่แล้วก็หนักเกะกะ สายชาร์จก็ใหญ่ชิบหายเส้นแม่ง เส้นแม่งโคตรใหญ่แล้วก็แข็งครับ นี่สายชาร์จ เพราะว่ามันต้องรองรับ ยี่สิบ วัตต์ มันก็เลยต้องใหญ่แล้วก็แข็ง ทั้งแข็งทั้งใหญ่ทั้งทนด้วย อืม แล้วก็มีไอ้ตัวนี้ให้ด้วย เป็นไอ้จิ๋วสำหรับไว้แปลง ไว้แปลงใครจะเสียบหูฟังนะครับ เป็น Type C แปลงเป็นชุดหูฟังอะ สำหรับเสียบตูดมันเนี่ย เสียบตูดตรงเนี้ย ผมขี้เกียจแกะนะ เสียบตูดแล้วก็เป็นเสียบหูฟัง แล้วก็จะมีคู่มือกระจอกงอกง่อยที่มีก็ไม่ค่อยจะอ่านกัน เนี่ย มี Quick Guide เนี่ย Quick Start Guide ก็คือเป็น พวกเอาไว้ ไว้ใช้งานนะครับ ไว้อ่านเพื่อจะใช้งานเริ่มต้น แล้วก็มันเป็น warranty card บัตรรับประกัน อันนี้ก็ไม่ค่อยสนใจกันหรอก แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมอันเล็กๆรูปหัวใจให้ นี่ เข็มจิ้มซิมอันเล็กๆ แล้วก็มีนี่ อันนี้สวยดีนะ การ์ด การ์ดอะไรมันสักอย่างเนี่ย ที่ว่ามันได้แรงบันดาลใจมาจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู อะไรเนี่ย บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็มีขีดขีดสีนี่ไง สีน้ำเงินดำแดง แล้วก็ตัว M Motor Sport ครับ นี่ นี่สวยนะ มันมันน่าจะสมทบทุนเหมือนจับฉลากใครซื้อโทรศัพท์แล้วก็แจกแจกรถแบบนี้คนละคัน นี่ครับ รถมันสวยดี อืม ที่เหลือก็จะเป็นถาดธรรมดาไม่มีอะไร แล้วก็ซองที่เอามันห่อ แล้วก็มีพวกสติกเกอร์เอาไว้ลงทะเบียน E มั่ง E มี่ และนี่ก็ซองใส่เคส ก็เป็นประมาณนี้ครับ ส่วนใครจะไปซื้อก็ราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน นะ ถึงแล้วคิดว่าราคาก็แรงพอสมควร แต่ก็ถูกกว่า iPhone เยอะ ถูกกว่า iPhone ถูกกว่า Samsung มั้ง ไม่รู้ครับ เพราะว่า Samsung ก็ยังไม่เปิดตัว แต่ถูกกว่า iPhone สิบสี่ แน่นอนครับ ส่วน Xiaomi มันยังไม่มีมาขายไง ก็เลยยังไม่รู้ว่า Xiaomi ราคาจะเป็นเท่าไหร่ เพราะว่า ซี พี ยู ที่เป็นรุ่น Snap Gen สอง ตอนนี้ยังไม่มีเลยครับ มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวที่เป็น Snapdragon Gen สอง ซึ่งเขาว่าเป็น ซี พี ยู ของตระกูล Android ที่แรงที่สุดแล้วในโลกนี้ เนาะ ไปแล้วครับ สวัสดี